สำหรับคนที่อยากมีโลโก้เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เกม รูปโปรไฟล์ ภาพเหมือน ทางเรามีเพจเยเว่น Channel ให้บริการ เริ่มต้นเพียง 150 บาท หากใครสนใจจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Seven Knights 2 นั่นเองนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนาะ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์แนะนำระบบเบื้องต้นภายในเกม Seven Knights 2 นะครับว่ามันแตกต่างจากภาคแรกยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับว่าระบบในเกมนะครับมีอะไรน่าสนใจหรือว่าแตกต่างไปบ้างนะครับไป อย่างแรกเลยท่านผู้ชม ระบบที่แตกต่างนะครับจากภาคแรกนะครับ ระบบต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งภาคแรก มันจะเป็น Turn Based ใช่ป่ะแต่ว่าภาคเนี้ย มันจะเป็น RPG นิดนึงนะครับคล้ายๆกับ Final Fantasy 15 นะครับที่เราสามารถบังคับ 4 ตัวละครนะครับ เลือกบังคับได้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกใช้ skill ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ใน ส่วนของหมวดเนื้อเรื่องเนาะเนี่ยจะเห็นว่า monster อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถบังคับได้ 4 ตัวละครนะสมมติว่าผมเลือกเจฟนี่ เลือกเดลโรนนะครับ หรือว่าเลือกคิสก็ตามแต่ หรือคารินนะครับ เห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนตัว หลักได้นะครับ ซึ่ง skill ด้านล่างนี้เราสามารถกดใช้เองด้วยเห็นไหม นี่ครับด้านล่างเนี่ยเลือกใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมยังกดใช้ไม่ได้ต้องมาตรงนู้นก่อน เดี๋ยวผมจะไปโจมตี monster ให้ดูครับ
저기 뒤에 있는 게 얼음 정수 아니야?
이게 다 얼음 정수에 이끌린 마물들이라고?
벌써 영향을 받고 있나 봐.
ซึ่งตรงด้านขวานะคุณผู้ชมเราสามารถ auto ได้นะครับในกรณีที่ขี้เกียจกดนั่นเองนะครับ
용병단!
ซึ่งระบบการต่อสู้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการสู้กับบอสนั้น เราสามารถกดตรงรูปธงได้ครับ เพื่อให้เพื่อนเราหนีออกมาจากรัศมีของการโจมตีของบอสนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมบอสใช้ skill เราก็กดมาครับ ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วต่างจากภาคแรกเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือระบบต่อสู้นี่แหละนะครับ ที่เปลี่ยนโฉมไปเลย เรียกว่า มันทำให้มีอรรถรสในการเล่นมากขึ้นเองนะครับ รวมถึงภาพเอฟเฟกที่แตกต่างจากภาคแรกด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูระบบนะครับ ที่มันยังคงเหมือนภาคแรกอยู่นะมาดูที่ด้านซ้ายครับ ด้านบนนี้ครับคือ arena นะครับ กดเข้าไป Arena นะครับมันจะแบ่งเป็น 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือจัดอันดับนะครับ แบบที่ 2 คือลีกแบบที่ 3 คือทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้ก็คือ 1 ในพันนะครับ ในส่วนแรกนะครับจัดอันดับนะครับเป็นการแข่งขันนะครับ เพื่อเก็บ rank นะครับ แล้วก็รับ ruby ได้อีกด้วย อันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่ครับจะเป็นการชิง rank ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารีสัปดาห์หรือว่าต่อเดือนนะ อันนี้คือที่ไม่แน่ใจนะครับ ตัวที่2นะครับคือลีกนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อเราชนะเนี่ยเราจะได้ของรางวัลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะได้เป็นเหรียญมานะครับ เป็นเหรียญของลีกนะครับ เราสามารถเอาของไปซื้อที่ shop ได้นะครับ ส่วนอันที่3นะครับ ทัวร์นาเมนต์อันนี้ยังเข้าไม่ได้นะ มันจะมีรอบของมันอยู่นะครับ ซึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็จะเป็นคัด 1 จากใน 1,000 คนนะครับ ไป ชิงแชมป์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อันที่เป็นรูปเรือนี่นะ นี่พวงมาลัยเรือนะครับกดเข้าไป อันนี้คือพื้นที่นะครับ หรือว่าการเคลียร์ฉากนั่นเองนะครับ เหมือนอันเก่าอะที่เราสามารถลงไปฟาร์มเพชรได้อะผมกดให้ดู เนี่ยครับ มันจะเป็นการลงไปตีมอนนะครับ ใน dungeon ข้างในนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่บอสจะเกิดด้วยนี่ แล้วเราสามารถสะสมหรือว่าเก็บนี่เกรดตรงเนี้ยเพื่อให้ได้รับ ruby ได้อีกด้วยนะเห็นไหมนี่ก็ฟาร์มได้เหมือนกับ ภาคแรกนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไปลงให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ เห็นไหมคุณผู้ชมจำนวนก็จะขึ้นอยู่ด้านซ้ายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราชนะไป 100เนี่ย ตรงนี้เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตรงที่ผมฆ่าไปครบ 100 แล้วเนาะ คุณผู้ชมใกล้ครบ 100 แล้วนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ เห็นไหมก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกชุดด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้น 2% ด้านล่างเห็นป่ะถ้าเกิดเราลงซ้ำเนี่ย โอกาสที่เราจะเจอบอสนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับ เห็นในรูปนี้ไหมที่คล้ายๆปราสาทนะครับ กดเข้าไป คุณผู้ชมครับ ใน dungeon เนี้ยที่ผมลองลงดูนะครับ มันก็จะมีพวกเงินพวกน้ำยาอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมก็ยังรู้ไม่ละเอียดนะครับว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับผมกดให้ดูนะ ในนี้ครับมันจะมีระดับความยากด้วยคุณผู้ชม และยิ่งเราทำแต้มได้ดีเนี่ย มันก็จะมีกล่อง S กล่อง A ด้วยนะครับ อันนี้มันก็จะ drop ไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ต่อไปอันนี้คือ dungeon รวมนะครับ กดเข้าไป dungeon รวมนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือ dungeon 4นะครับ อันนี้ลงคนเดียว อันนี้ dungeon 8นะครับ ลงคนเดียว ส่วนนี้ครับเป็น dungeon ใหญ่นะครับ ลงได้ 8 เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น 8 ทีมนะครับ เท่ากับว่า 64 คน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดูก่อนครับ อันนี้ดัน4นี่มันก็จะเป็น dungeon บอสนะครับไปสู้กับบอสนะครับ แล้วก็มีแค่ 4 ตัวละครนะ ส่วนอันนี้จะเป็น 8 นะครับ อันนี้จะใช้ได้ 8 ตัวละครนะครับ ในการไปสู้กับบอสนะครับ มีระดับความยากด้วย อันนี้จะไม่ลงให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ ส่วนที่3เนี่ยมันจะเป็น ใหญ่เลยนะครับก็คือลงกับเพื่อนด้วยเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน อันนี้มันก็จะ8คนเหมือนกันนะคุณผู้ชม กดเข้าไป นี่เราสามารถใส่ตัวละครได้ถึง8นะครับ เราก็เลือกไป กดไปเลย ทีเนี้ย มันก็ต้องรอคนอื่นเข้ามาสู้ด้วยครับมีกี่ทีมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับว่าแต่ละทีมนั้นจะใช้ตัวละครได้ถึง8ใช่ไหม8คูณ8ก็เป็น64นะครับเท่ากับว่า64ตัวละครอันเนี้ย ผมยังไม่เคยลงกับคนอื่นนะเนื่องจากว่าของเกาหลีเขาน่าจะไปลงดันท้ายๆแล้วซึ่งตัวละครนี้ยังไม่แกร่งพอที่จะไปลงดันท้ายๆนะครับก็เลยให้ดูตัวอย่างไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะอันนี้ขอข้ามไปเลยกันอันต่อไปครับผู้ชมนั่นก็คือหอคอยนะครับอันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับยิ่งลงครั้งแรกเราก็จะได้ ruby ด้วยหรือว่าในส่วนของเพชรนั่นเองนะครับ ก็ฟาร์มได้ระดับหนึ่งมันก็อาจจะเป็นประดับเป็นของอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามค่าพลังของเรา อันต่อไปนะครับคุณผู้ชมความทรงจำนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น ลงเก็บ achievement นะครับความทรงจำของ ตัวละครนั้นๆนะครับเนี่ยสามารถไปทำ mission ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเงื่อนไขว่าจะต้องได้ตัวละครก่อนหรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้เป็นตัว F4 แต่คิดว่าน่าจะต้องได้ตัวละครก่อน ถึงจะปลดในส่วนของความทรงจำมาให้ทำนะครับ ต่อไปครับเขาวงกตนะครับ เขาวงกตก็จะเป็นการสู้กับตัวละครนะครับตามนี้เลยนะฮะไม่กับ monster ไม่กับตัวละครที่เป็น AI นะเข้าไปสู้ก็จะได้ของตามนี้ ที่อยู่ด้านล่างครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมจะไม่กดให้ดูกันเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ อันต่อไปครับผู้ชมอันนี้จะเป็นสงครามกิลนะครับ อันนี้ก็กดลงไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้วันเวลาด้วย อันนี้ก็อาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับในส่วนของสงครามกิล อันต่อไปครับ guild raid นะครับหรือว่ามังกรกดเข้าไปดูครับ อันนี้เราจะต้องมีกิลก่อนนะถึงจะลงมังกรได้นะครับ ผมกดให้ดูนะมีหลากสีด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูสัก ตัวหนึ่งแล้วกันนะเอาตัวไหนดี ตัวนี้ไหม ลองลงดู ผมลงให้ดูนะ เราเจอกับพี่เบิ้มเลยนะครับมังกร นะภาพสวยมาก อันนี้สู้ไหวว่ากันนะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือสาธิตได้ดูนะ ตายแล้วฮะแป๊บเดียว 99% เอง
난 방해하지 마.
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดมังกรเนาะ สาธิตให้ดูแล้วตายด้วย <laughs> ช่างมันไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูระบบต่างๆที่น่าสนใจบ้างนะครับแต่ผมจะไม่รีวิวทั้งหมดเนาะเอาแบบที่น่าสนใจนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของการจัดทีมก่อนครับ นี่การจัดทีมนะครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับสามารถปรับแผนได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาตรงนี้เลยนะครับก็จะมีใส่นี่ได้ด้วยนะครับผู้ช่วยตัวเล็กๆนะครับ นี่สามารถใส่ผู้ช่วยตัวเล็กได้นะครับเราจะเห็นได้นะครับในฉากต่อสู้นี่เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไอรีนตัวเล็กไหม เนี่ย <laughs> นะฮะช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับเรานั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงหัวข้อที่3นี่นะครับเราสามารถ ปรับแผนการเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เรามีการปรับแผนการเล่นด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยจริงๆมันก็เหมือนกับภาคแรกนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของหน้าต่างไอเทมบ้างครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับรวมถึงมี skill ให้ดูด้วยนะครับ นี่ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นภาษาเกาหลีจะดูยากนิดนึงนะครับอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ อ่ะต่อไปนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ passive นะครับดูตรงนี้นะ นี่มันจะเหมือนกับภาคแรกเลยนะครับจะมี passive ให้อัพเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยเห็นปะเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับต่อไปครับระบบผู้ช่วยนะครับหรือว่าเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยกดเข้ามาดูนี้ครับ ก็จะอยู่ตรงหน้านี้เหมือนกันนะครับนี่น่ารักมากนะครับก็เป็นตัวละคร นะทั่วไปนั่นแหละแต่ย่อส่วนให้เล็กลง <laughs> นะฮะอาจจะมีประเภท monster ด้วยนะครับประมาณนี้มีระดับสีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับระบบ craft ของนะครับตรงนี้เลย นี่เราสามารถ craft ของได้นะครับเห็นไหม มีหินก็สามารถ craft item ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตี item เนี่ยบวก10ขึ้นไปถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีออร่าด้วยนะครับนี่ เห็นไหม เหมือนตัวละครของผมเนี่ยฮะเห็นไหมอย่างคริสนะครับ นู่นอย่างเจฟเห็นไหม อันนี้ผมไม่ทราบว่าบวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัว FC แต่เบื้องต้นนะผมรู้ว่าบวก10มันจะมีออร่านะครับเอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ต่อไปครับ ตรงรูปชุดเกราะเลยนะ อันนี้เป็นหน้าต่างรวมนะครับในไอเทมสวมใส่ตัวละครทั้งหมดนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับเราจะได้ดูทีเดียวได้ว่าเอ้ย ตัวไหนเราใส่อะไรบ้างนะครับนี่เราสามารถดูทีเดียวได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับต่อไปมาดูระบบกาชากันบ้างคุณผู้ชมกดมาที่ Store นะครับ ผมจะดูที่น่าสนใจที่สุดนะ คุณผู้ชมผมจะเลือกอันที่น่าสนใจที่สุดแล้วกันนะครับก็คือกาชาตัวละครตรงนี้ครับ กดเข้าไป
당 신 의 운명이 궁금하신가 요?
ด้านขวานะครับก็จะเป็น ตู้สุ่มตัวละครนะครับบางครั้งบางคราก็จะมี rate ให้สุ่มด้วยนะครับเห็นไหมอย่างตัวนี้เป็นตู้ rate ใครนะครับหรือว่าใครนั่นแหละ แล้วใครอ่ะ <laughs> ไม่อยากเล่นมุกนี้เลยนะครับ อีกอันนี้อีกตู้หนึ่งก็มีนะ นี่อีกตู้หนึ่งตัวนี้ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ใช้ลูกแก้วนี้นะครับ ในการเปิดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเปิดไอ้พวกนี้ก่อนหรือเปล่าถึงจะได้ลูกแก้วนี้มา อ๋อไม่ดิมันจะมีดันเจียนหนึ่งที่เราสามารถลงได้ลูกแก้วนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มพวกชุดเกราะนะครับ อันนี้จะเป็นสุ่มสัตว์เลี้ยงหรือว่าผู้ช่วยเรานั่นแหละไอ้ตัวเล็กๆนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมผมมีตั๋วอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต <laughs> สุ่มตัวของ FC ไปเลยนะครับว่าดวงเราจะได้ใครหรือเปล่านะผมสุ่มตู้ใครเนาะสุ่มให้ดูเลย เสียดาย ถ้าเกิดไฟติดไปถึงตรงนี้ครับก็จะได้ตัวแดงแน่อันนี้จะได้แค่ตัว สีฟ้าเนาะ กดไป ค่อนข้างเกลือนะฮะ อันนี้ผมจะกดไปเรื่อยนะถ้าไม่ออกสีทองออกมานะครับ เกลือนะฮะ เศษที่เราได้ซ้ำๆเนี่ยเราสามารถไปเพิ่ม limit และไปให้กับตัวละครได้นั่นเองนะครับ เกลือรอบ2ครับ skip เลย เศษล้วนๆเหลืออีก2ครั้งครับไป รอบนี้ก็เกลือนะฮะ เอา DFC มาเกลือซะละกดอีกทีนึง5 ดาวไปเลย มันต้องอย่างงั้น นี่ครับสีแดงนะครับมันจะติดเทียนลุกมาตรงนี้เลยฮะ ถ้าเกิดเทียนนี้มันลุกก่อนก็คืออด นี่มันติดแบบพรึบเลยนะตัวแดงมาเว้ย นะถือว่า FC ถือว่าดวงได้นะดวงได้อยู่ ไป
눈을 떠라. 광기의 마검이여.
마검의 포효가 느껴지는가?
โอ้ ได้ซีกนะครับคุณผู้ชม ได้ซ้ำด้วย <laughs> เขามีซิกแล้วครับ มีซิกอยู่แล้วด้วยนะ 2 ตัวเลยได้ปะ ตัวละครพิเศษสีแดงมันจะมีแบบซีรีส์ขึ้นมานิดนึง ถ้าอย่างงี้ก็เป็นสีฟ้าธรรมดาครับ ลูดี้แขนขาด เอ้ย ได้สีฟ้าแถมด้วย ดีอยู่เนี่ย โอ้ได้เจเซนเพิ่มครับ ถือว่ารอบนี้ไม่เกลือเนี่ย สวยเลย โอเค ได้ป่าซิกนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่ายังดีนะ ยังดีที่ได้ ถือว่าโชว์คุณผู้ชมในคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเลกาชา ค่อนข้างโหดอยู่นะ ที่เหลือนะครับ ผมจะไม่ดูแล้วกัน อันนี้ให้คุณผู้ชมไปดูเองตอน ในส่วนของ Global เปิดหรือว่าภาษาไทยเปิดแล้วกันเนาะโอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับนะ Seven Knights 2 นะครับ คอนเทนต์ รีวิวระบบเบื้องต้นนะครับ หรือว่าแนะนำระบบเบื้องต้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังคงคอนเซปต์ของภาคแรกนะครับ จะต่างกันที่ระบบต่อสู้เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ และเรื่องกราฟิกที่พัฒนาขึ้นไปไกลมากๆนั่นเองนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตัวของ FC นะครับ คุณบูมนะครับ หรือว่าคุณสมเกียรตินะครับ ที่เอาตัวละครมาให้ผมรีวิวนะครับ ซึ่งว่าช่วยได้เยอะอะ อย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเป็นผมไปนั่งรีเองคงจะเหนื่อยนะครับ ซึ่งตัวละครเขาเนี่ยเล่นได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลีเห็นไหม ตัวละครสีแดงเขาก็มีมากมายครับ เหมือนเดิมอะค่ายเน็ตคือเขาแจกเยอะนะครับสำหรับคนที่เล่นประจำยังไงก็มีตัวสีแดงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน สายเติมก็จะมีไว้หน่อยแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเจ็บหนักเหมือนกัน เพราะว่าเหล็กกระชาโหดมากๆเลยนะครับ สำหรับนี้ครับ Seven Knights 2 นะครับ รีวิวระบบเบื้องต้นก็ต้องขอจบไว้เพียงนี้ครับ คอนเทนต์ต่อไปนะครับ ก็เตรียมตัวดูในช่องได้เลยครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นแนะนำตัวละครต่างๆ นั่นเองนะครับ ความสามารถของตัวละครนะครับ ประมาณนี้ใบ้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหมดแม็กนะครับสำหรับวันนี้ครับ ช่องแม่ดำต้องกลมหรือช่อง blackcat ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า